Blockstory
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Block Story นะครับ ก็ วันนี้ก็อยู่ภารกิจที่มาอยู่กับทะเลกันแล้วนะ ก็เหมือนที่พี่บอกไป part ที่แล้วใช่ไหมว่าจะไปทะเลนะ ก็ตอนนี้พี่ได้ทำภารกิจแบบ ให้มันข้ามมาถึงทะเลอ่ะนั่นแหละก็คือภารกิจทะเลนั่นเอง ส่วนเรื่อง Roblox นะก็พี่ก็จะอาจจะมีเล่นบ้างนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นบ่อยเท่าไหร่นะ ก็ตอนนี้ทำซีรีส์นี้ก่อน เดี๋ยว Roblox อาจจะมานะครับ แต่ว่าอาจจะมาแทรกๆหน่อยเนาะ ก็ พี่ขอ โชว์ตัวนี้หน่อย นี่ก็คือมังกร ที่เป็นมังกร rare นะครับมังกรอุกกาบาตนั่นเอง เป็นมังกร rare นะครับ นี่นะครับ พอเราเรียกน้องออกมาท้องฟ้าจะ วิปริตแปรปรวน ทันใดไม่ใช่อังกอร์นะครับ ก็เป็นมังกร โอเค ก็โมเดลตอนนี้เท่อยู่นะครับ ตอนนี้น้องโตแล้ว ตอนแรกได้มาเลเวล1เนาะ ก็ตอนนี้ก็ฟาร์ม แค่วันเดียวเองนะเนี่ยเลเวล36แล้ว คือได้มาเมื่อวานน่ะ เดี๋ยว พี่มี footage อยู่นะ แต่ว่าตอนนั้นแบบ ยังไม่เอาลงไง คือถ่ายไว้แล้วแหละ แต่ว่าคิดว่ามัน fail อ่ะ ก็เลยไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวให้ดู footage นะครับ ไปดูกันเลย
และนี่คือส่วนผสมสุดท้าย
นี่ก็จะเป็น footage ตอนที่พี่ได้มานะ ก็คือ
นี่ เราได้มังกรมาแล้วนะครับ
เก็บอุกกาบาตแล้วก็
ตาเลย
ครับมา
นี่คือมังกรที่แรที่สุดในเกมนี้
แล้วก็ พูดแนะนำอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วพอเราไป ทำภารกิจอีกอันหนึ่งอะแล้วมัน fail ไง พี่เลยตัดออกแต่จะให้ดู fail ยังไงนะครับ
ดูจากทรงแล้ว
<laughs> คือสู้ไอ้กบยักษ์ตัวนี้ไม่ได้เนาะ พี่เลยจบคลิปไปเลย <laughs> คือคลิปนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะ ก็ตอนแรกจะเอาเป็นคลิปฟาร์มเลเวลน้องอะเนาะ
เดี๋ยว ใช้ดาบอันนี้ปะวะ
ก็เลยแบบ
ลองแป๊บนึงนะ โอ้โห
เกือบ มันเลิกอัดไปเลยอย่างเงี้ยจบเลยก็หมดแล้ว
โอเค
ก็เลยแบบเปิดมามันโตเลย
ยังไม่ไหว
ชื่อว่าเดียโบนะ นี่ ตั้งชื่อว่าเดียโบนะ มันเข้ากับหน้าตาหน่อย มันอ้วนดี มันแบบมันตัวใหญ่อะมันไม่เหมือนแบบมังกรเราอะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างนะครับ ไหนแล้ววะ นี่คือมังกรทั่วไปนะครับ นี่มันจะดูเรียวกว่าใช่ป่ะ แต่ไอตัวนี้มันจะดูแบบ มังกรราชันเลยอ่ะ มันตัวใหญ่นะครับ มันอ้วนอ่ะ คือจะพูดยังไงดีวะ มันดูชุดเกราะเยอะ อันนี้เหมือนพวกไวเวิร์นนะ มันจะผอมๆหน่อย มันก็เท่แหละ แต่ว่าแบบนี้มันก็เท่ดี มันเหมือนมังกรในเทพนิยายนะครับ ก็เท่อยู่นะครับ คือพี่จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะเก่งต่อเมื่อเราขี่มันนะ แต่พอเรามันสู้เองอ่ะ มันจะแบบ มันจะตีช้า เดี๋ยวผมจะลองให้ไก่ไอทีเล็กตัวนั้น เขียวๆดูเคยดู มันตีแรงนะ แต่ว่ามันตีช้า ไป ตีโดนแล้วรอบหนึ่ง ดู มันตีช้านะครับเนี่ย พอลามันจะชาร์จอะมันจะชาร์จนานมากแล้วมันจะค่อยๆพ่นไฟ ตัวมันจะเรืองแสงเห็นปะเนี่ยมันวิ่งไถเข้าไปแต่ว่ามันไม่ตีอ่ะ นี่คือข้อเสียของมันนะ ถ้าเราขี่มันมันจะเก่งมาก นี่ แล้วบางทีมันก็ยิงไม่โดนด้วยเห็นปะ มันเลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับมันสู้ไอ้พวก มังกรพื้นฐานไม่ได้ นี่แต่ระเบิดมันแรงอยู่นะ แต่ถ้าเราขี่มันแล้วก็มันจะเก่งขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ นี่เราขี่มันนะ แต่เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้มันก่อน มันจะตายละ ดูถ้าเราขี่มันนะมันจะเก่ง คือมันจะกัดโดนนะแต่ถ้ามันสู้เองอะมันจะกาก <laughs> คือแนะนำว่าถ้าเกิดใครได้มังกรตัวนี้มาให้เราขี่เป็นตัวนี้เป็นตัวหลักดีกว่ามันจะเก่งมาก โอเค ก็ ถือเป็นมังกรที่ดีอยู่ วงเล็บถ้าเราขี่เองนะแต่ถ้าปล่อยมันสู้เองมันน่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเปิด frame rate สูงๆอะ frame rate ลิ้นพันเมื่อกี้ frame rate สูงๆโดยที่ท้องฟ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะค้างนะเกมเครื่องเราจะค้างเลย คือเนี่ยท้องฟ้ามันแบบ มันจะเป็นเหมือนไฟไหม้อ่ะคือนี่แหละก็คือท้องฟ้ามันลุกเป็นไฟนั่นเองคือความเหมือนแบบ คือยังไงวะ กลางอาณาเขตของมันน่ะเห็นปะ นี่ท้องฟ้าเป็นปกตินะครับแต่ถ้าเราเรียกออกมาปุ๊บดู ก้อนเมฆก็จะเริ่มเปลี่ยนสี นี่มาถึงได้กลายเป็นแบบมังกรแรงไง ก็มันทำเอฟเฟกต์ต่อ ธรรมชาติรอบๆเนาะก็แบบ นั่นแหละ ควบคุมสภาพอากาศนั่นเอง แต่ก็ไม่มีผลอะไรนะ เนี่ยมันก็แค่เปลี่ยนสีท้องฟ้าเฉย ตอนแรกๆอ่ะไอายุแรกๆอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะโจมตีแบบเรียกอุกกาบาตลงมาจากฟ้านะแต่ตอนนี้มันพ่นออกจากปากแล้ว ก็ไม่รู้ทำไมถึง อัปเดตอาจจะเป็นเพราะว่ามันโดน พวกเดียวกันมั้งก็เลยเปลี่ยนใหม่โอเคเราภาพมายาวแล้วนอกเรื่อง โอเคนะครับ ภารกิจของเราวันนี้ที่จะออกทะเลคือเราจะตามหาคราเคนนั่นเอง คือเทนทาเคนนะครับคือ quest ที่ไอเทสไอตัวเตี้ยไอเนี่ยมันให้เรามาไหนวะ ไอตัวเตี้ยที่มันเป็นเหมือนแบบคนแคะตัวเตี้ยมันให้เราไปหา ฆ่าไอคราเคนนะครับก็คือปลาหมึกยักษ์ แล้วมันจะได้ดาบนางฟ้ามานะครับที่มันเป็นดาบคู่อะดาบสายฟ้า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะลุยกันเลยไม่ใช่ไปดูดิ นี่วันนี้ได้ออกแล้วแล้วนี่โรซิลิสนะครับก็คือ เป็นมังกรน้ำ นี่ตอนนี้ก็อุปกรณ์ในการดำน้ำก็ ครบมือเลยนะ ก็เราจะขี่ไปเลย ผมไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมเพราะมันหายาก นี่ก็จะว่ายน้ำเร็วนะ คราเคนนี้บางทีมันจะเกิดบ้างก็ไม่เกิดบ้างนะครับ ก็ อุ้ย เมกะโลดอนแฮะ เมกะโลดอน drop อะไรไหมอะลองบวกก่อนนะ นี่ไอ้งูเรามันตีโคตรไวอะ อ๋อ drop แค่คีบกับฟัน เสียเที่ยวเลยฮะ เห็นก็บอกว่ามันหายาก คราเคนอะ บางทีก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง ตอนพี่ไม่ได้ตามหานะเกิด 4-5 ตัวเลย แต่พอเราจะหาไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจ <laughs> นึกว่าเมกะโลดอน โอ้มันพุ่งเข้ามาใกล้ๆไงตกใจหมด อาจจะแบบถ้าเลเวลตรงนั้นมันน้อยเกินไปมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะ เราอาจต้องไปไกลๆนะครับ ก็พี่จะไม่เปิดภาพแบบกว้างนะ เพราะมันจะทำให้ไอ้วิดีโอมันค้าง อากาศจะหมด ขึ้นก่อน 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 เอ้ยเอ้ย ขึ้น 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 โห ว่าอากาศเยอะแล้วนะ เมกะโลดอนอีกแล้ว เอ๊ะ มันเกิดบนบกเหรอ เฮ้ย มันเกิดบนบก <laughs> เสร็จ ตุ๋ย ตุ๋ย มันเกิดบนบกเฉยเลยอะไรวะ นานๆทีจะเห็น ไอ้พวกนี้มันเกิดบนบก มีอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ dungeon ใต้น้ำ ก็นึกว่าอะไร ทำไมไม่เกิดวะ หรือว่าเราขี่ไอ้งูตัวนี้มัน เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว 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 อุ้ย แต่มันโหดว่ะ ลองเอามังกรตัวนี้ไปช่วย ลองลุมดิ เสียมังกรในน้ำ เอาเลย เอาเลย ตบ ตบ มันตีเราไม่เข้าเท่าไหร่ บวกได้อยู่ มังกรพ่นไฟในน้ำด้วยโคตรเฟี้ยว เฮ้ย มันตายยากอยู่นะเนี่ย นี่ลุม ลุม quest เราคือฆ่ามันนะครับ มันตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ถือว่าฆ่าง่ายมาก เอาจริงเราฆ่าได้ตัวเองก็ได้ แต่ว่าแบบ มันจะนานไง ใช้สัตว์ดีกว่า ลุม เฮ้ย มังกรตัวนี้มันตีในน้ำไม่ได้ โอเค ผ่านแล้ว quest ได้อะไรบ้าง นี่ไง ดาบนางฟ้า นี่ดาบนี้เท่มาก พี่ชอบมาก นี่ นี่ แต่ว่ามันจะมีอีกดาบหนึ่งที่เท่กว่านี้นะครับ มันจะเป็นดาบคู่อ่ะ เป็นสายฟ้ากับไฟ อันไหนวะ เนี่ย แล้วมีดาบไฟด้วย อยากได้มาก คือซื้อได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าซื้อปุ๊บมันจะหมดตัว พี่จะหมดตัวเลย มันเท่ว่ะ แต่ว่ามันอายุมันจะน้อยไงถ้าเกิดซื้ออะ นี่ มันมีกระทานี่ด้วย กระทา end game อะ แต่ว่า มีปืน โอ้ยมีเอ้ยโอ้โหปีกอันนี้อยากได้ นี่ปีก angel เนี่ยโอ้ถ้าเราเติมแล้วก็ <laughs> อันนี้กี่บาท แป๊บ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  เมื่อกี้มันกี่บาท6,000ใช่ไหม6,000เท่าไหร่ เนี่ยอันนี้เห็นเขาใช้กัน 6,000ถ้าเกิดเราเติม 1,700เราก็ได้เลย แต่ว่าเรา เก็บคูปองดีกว่า โอเคนะครับ quest เราผ่านแล้ว เดี๋ยวเราไป ส่งภารกิจกับเจ้าเพชรกันเลยดีกว่านะ ก็ภารกิจสำเร็จแล้ว นึกว่าจะนานกว่านี้เนี่ย แต่ก็นานอยู่แหละ โอเค เดี๋ยวก็ตามหาไอ้เทสก่อนเลยแล้วกันนะ คือซีรีส์พี่มันจะไวนิดนึงนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดูแล้วเนาะเกมแบบเนี้ย ก็เลยแบบ ต้องไปหาเวลาเล่นนอกรอบนะครับ เพื่อ ทำความ เอ้ยไม่ใช่ทำความดีเขาเรียกว่า ทำ quest นั่นแหละ ทำ quest นอกรอบ มันจะได้เกมจะได้จบไวนะครับ คนก็ไม่ค่อยดูไง นั่นแหละ ส่วนใหญ่อะ เดี๋ยว ไอตัวเนี้ยเมื่อก่อนอะเล่นอยู่นะ แต่ว่าไม่เคยข้ามเลยมันจะได้อะไรวะ ลองก่อน ตีแรงปะ วู้โคตรพลาดเลย โอเค ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้กลับบ้านไว <laughs> แบบตาย แบบวิญญาณออกจากร่างเลย กลับบ้านไวกลับบ้านไวนะครับ ไอเกมนี้ตายไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเราหาจุดเดิมเจอ เทสเทส เจ้าเทส เทสเราเอาเทสมาป่ะ ถ้าเราหาเทสไม่เจอพี่แนะนำว่าถ้าเกิด เราเนี่ย ถ้าเกิดเราหาเขาไม่เจอจริงๆให้เราเจอสักตัวหนึ่งแล้วเราก็ทำให้เขาเป็นบล็อก แล้วก็ เสกมาอย่างนี้เลย quest ผ่านแล้ว ขุดหินมาโคตรเยอะเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ของเยอะเต็มบ้านแต่บางอย่างไม่ได้ใช้เลยนะ เก็บไว้ทำไมไม่รู้ เนี่ยเรืออย่างเงี้ย เรือนี่ตอนแรก ใช้ทำ quest ใช้ทำ quest เฉยๆนั่นไปไหนละ เอ้ยนี่ไงเหล็กเรา คือเหล็กสำคัญนะ ถ้าเกิดทุกคนเจอเหล็กให้ พยายามเก็บให้มากที่สุดแล้วก็ทองนี่ มันจะเป็นของเอาไว้ครับ ส่วนประกอบยานอวกาศหรืออะไรเนี่ยแหละ ในอนาคต มันจะจำเป็นมาก อ่ะนี่คือที่เสกพ่อมดนะครับ ตอนแรกเป็นที่ตีบอสนะตอนนี้กลายเป็นวิหารอัญเชิญ พ่อมดไปแล้ว โอเคคือสุดท้ายให้ทำอะไร อัศวินในความมืด นั่นเป็นกลมนต์ดำโอ้ยพอดีเลยเราเอาไอ้สองตัวนี้มา นี่ไหนวะ อัศวินในความมืด ไม่ใช่ อันนี้นักเชิดความมืด นี่แรกเล่นกลมนต์ดำ อัศวินในความมืดที่เราไม่ได้เอามา ใช่เดี๋ยวเราไปจับ อัศวินในความมืดก่อนมันอยู่ที่นรกที่มันจะเป็น หัวกระดูกอะที่ใส่หมวกอะนั่นแหละเดี๋ยวไปนรกกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราอยู่นรกแล้ว นี่ทุกคนยังจำ part ที่ พี่ทำกับดักไอ้ Dark Boss ได้ป่ะ พี่ไม่รู้พี่กลับมาเจอจุดเดิมได้ไงนะ เนี่ย บินไปบินมาแล้ววนกลับมาปุ๊บเอ้า เจอเฉยเลย กลับมาเจอที่เดิมตอนแรกแบบจะหลงแล้ว โอเคเราเจอแล้วตัวหนึ่ง ถ้าเราตีมันมันจะตายปะ จิ้มสัก โอเคไม่ตาย ปุ๊บโอเคได้แล้ว อัศวินในความมืด มาทีนี้เรามาฟาร์ม ทำ quest เลยดีกว่านะครับ ก็นี่คือวิธีการทำ quest ของพี่นะถ้าเกิดมันให้เราฆ่าตัวอะไรสักตัวหนึ่งอ่ะ ก็ให้มันตีอย่างนี้นะ นี่ เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน แบบ รู้สึกว่าเราฟาร์มที่เนี่ยมันไม่ปลอดภัยเดี๋ยวขึ้นไปที่ฟาร์มพี่เลยดีกว่ามั้ง ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ไปที่ฟาร์มดีกว่า โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์ม monster ของพี่แหละ เราจะเข้าไปเลยนะครับ นี่มันก็จะมืด อาจจะไอ้พวกนี้อาจจะเกิดได้ ฟึบฟึบ ใช้ตัวนี้ฟาร์มดีกว่า เราจะได้ดูความเก่งมันด้วย ปิดประตูก่อน ดูเห็นไหม พี่บอกแล้วมันกว่ามันจะตี เนี่ยศัตรูตีมันไปหลายครั้งแล้ว มันกว่ามันจะยูเทิร์นมาได้ นี่คือข้อเสียของ มังกร rare นะ ถ้าเราปล่อยให้มันสู้เองมันจะกาก นี่ แต่ถ้าเราขี่เองอ่ะมันจะไม่พ่นไฟนะมันจะไม่ใช้ท่าไออุกกาบาตอ่ะ นั่นคือเสียดายมาก อ๋อ มันเก็บกระดูกไม่ได้ ในบางทีมันก็บั๊กเก็บของไม่ได้ เกม โอ้ย ตีไม่เข้าแหละตอนนี้มันตีเราไม่เข้าแหละพวก monster กิ๊กก๊อก นี่โหดนะโหดอยู่แต่ว่ายังไม่พอว่ะแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเรา ตอนแรกคิดว่ามังกรไอ้เนี่ยโหดแล้วแต่พอได้มาจริงๆโคตรกากเลยมันกากนะถ้าสู้เองมันกากมาก เราต้องขึ้นไปขี่ ไหนดูดิ quest ต่อไป จะมีอะไรน่าระทึกไหมอย่างเช่นฆ่าตัวอะไรก็ได้ที่แบบ ที่เราไม่สามารถทำได้อะ ตอนนี้ quest ทุก quest เราทำได้หมดเลยนะ ไม่มีอะไรยากเลย แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่พี่ยังสู้ไม่ได้คือไอ้กบยักษ์เดี๋ยวรอ ชีเวลเยอะๆก่อน น่าจะประมาณสัก60ถึงพี่ถึงจะไหวมั้ง อันนี้มันตัวโฆษณานี่ อันนี้ไม่อยากใช้เพราะมันขึ้นโฆษณานะครับ ไม่รู้มันจะน่าจะได้พวกแร่ถ่านแร่อะไรมั้งถ้ากดใช้ ฟึบ เห็นไหม quest ผ่านไว ถ้าเราทำวิธีนะ quest ผ่านเร็วมาก เนี่ยแป๊บเดียวผ่านแล้ว เห็นปะเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเลยดีกว่า เอ้าอันนี้ก็ยังเก็บกระดูกไม่ได้อีกวนอยู่นั่นแหละ โอ้โอ้ โอ้โอ้ มาถึงก็ระเบิดเลยโอเคตอนนี้เราถึงบ้านแล้ว เราจะส่ง quest กันเลยโอ้ มาถึงก็วุ่นวายเลยอ่ะเต็มที่ เต็มที่ ไม่กี่วิตายแล้ว ตอนนี้ เกมมันจะง่ายกับชีวิตเรามากเกินไปแล้วโอเค พอหมดเกิดพอดีเลยส่ง quest ชิงคราวนี้มันให้เราทำอะไร เอาแล้วภารกิจอันนี้ เราสู้กับ Dark Boss ทุกคนจำ EP นั้นได้ไหมที่พี่ฆ่า Dark Boss ไม่ได้อะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะได้แก้แค้นแล้วด้วยมังกรตัวใหม่นะครับ ไม่รู้มันจะไหวไหมนะ แต่จะลองดู ถ้าเราลุมมันน่าจะไหวอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไป นรกกันเลยนะครับเราจะไปฆ่า Darker Boss นะครับโอเค โอเคตอนนี้เราอยู่ที่นรกแล้ว เดี๋ยวเราตามหา Dark Boss เลยดีกว่าด้วยการขี่มังกร ราชันตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า รอบนี้ โอเค เอา <laughs> เอาเผื่อเก็บมังกรเฉย เรียบร้อยเลยอ่านเราพังแน่ เหลือ2อันเลย ผมไปเก็บมังกรเฉยเลย โอเค เราตามหา Dark Boss เลยเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้นี่เนี่ยว่าจะไม่ให้เลือดลดละ ฮิวให้มันก่อน ปุ๊บ ให้มันพร้อมบวกกับ Dark Boss โอเค เดี๋ยวเราตามหา Dark Boss ดีกว่า น่าจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ นี่ไง เราจะไหวไหม เดี๋ยวเราจะลุมนะครับ เลือด42มันจะไหวอยู่ มา แป๊บแป๊บแป๊บ ผมขอถือกินหัวใจก่อน เฮ้ย รอบนี้ชิวๆ รอบนี้ชิวๆชิวๆรอบนี้ชิวๆเฮ้ยมัน drop อะไรอะ เดี๋ยว Dark Boss มัน drop ดาบหิมะด้วยเหรอ เป็นการ drop ที่แปลกดีนะ drop ดาบ มันเป็นพวกปีศาจนรกไม่ใช่เหรอ ทำไมมัน drop ดาบหิมะวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค แต่ว่าเราแก้แค้น Dark Boss ได้แล้ว บอกแล้วไม่นานหรอก ฉันจะอยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ quest จบไวเหลือเกิน <laughs> โอเค ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้ว ทุกตัวแบบอยู่สภาพล่อแร่อะ เกือบตาย ดีไม่เลือดสีแดง แต่ว่าก็แบบเกือบขิดอะ ฮิวฮิวรัวๆเลยครับ แต่ว่าแบบนี้น่าจะสู้ไอ้กบบอสได้ละมั้ง คงต้องเป็น part หน้านะ ไอ้กบบอส ถ้ามา part หน้าไปเล่นเบื้องหลังไปเล่นนอกรอบอาจจะ พี่อาจจะเก่งกว่านี้แล้วก็ได้นะ ตอนนี้ก็ถือว่ามากันได้ไกลอยู่ ฮิวก่อนฮิวก่อน ไอตัวนี้ก็โละ เนี่ย คือรำคาญมันตอนมันพ่นไฟแล้วมันต้องมีอุกกาบาตออกมา เป็นอะไรที่โคตรน่ารำคาญเลย แต่ว่ามันก็เท่ดีนะ ฮิวก่อนฮิวก่อน แล้วท้องฟ้ามันอะทำให้แบบ สีท้องฟ้ามันทำให้เราไม่รู้เวลานะว่าตอนไหนเช้าตอนไหนมืด คือมันจะเปลี่ยนหมดเลย เนี่ย เปลี่ยนสีทั้งแถบเลยเห็นปะ โอเค ส่ง quest กันเลยดีกว่า เดี๋ยวพอหมดออกมาก่อน ไม่เกิด quest ต่อไปคืออะไรเอ่ย แต่ว่าเราจะไม่ทำให้หมดนะเดี๋ยวว่ามันจะนานเกินไป เฮ้ยให้เราทำจี้ มังกรโบราณตัวไข่เฮ้ยมันให้เราไปจับ มังกรนรกว่ะ แบบ ถ้ามันให้เราไปจับมังกรนรก เราต้องเอาตัวอะไรไปสู้ดี การจับมังกรนรกนี่เป็นอะไรที่ลำบากลำบาก แต่เราไปจับมังกรนรกแล้วก็จะจบ part นี้เลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปจับมังกรกันนะครับ จะขอฮิวเลือดให้ก่อน ปึ๊บ นี่เราจะใช้ตัวนี้แล้วกันเพราะว่า part นี้เป็นคิวของเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวโชว์ ฝีมือให้ดูนะครับ ให้ทุกคนดูนะว่าเองมีประโยชน์มากสัตว์เลี้ยงตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปจับมังกรเลยดีกว่า โอเค มังกรไม่ได้หายากอะไร เข้ามาถึงก็เจอเลย นี่คือวิธีการจับของพี่นะพี่จะทำให้มันเลือดน้อยก่อน พี่จะทำให้มันเลือดน้อยแล้วก็ ค่อยจับมัน แต่มันสูสีกับ มันบินไปบินมานี่คือเสียเปรียบจัด หิวก่อนหิวก่อนเดี๋ยว หิว เฮ้ยอย่าฆ่ามันนะลูก โอ้ยมันตีลูกเราจะตายเฮ้ยไม่ได้ แป๊บ มานี่ นี่คือวิธีการจับ มังกรอุ้ยพ่นไฟใส่เรา คือถ้าเกิดเราทำให้มันเลือดน้อยอ่ะมันจะทำให้เป็นบล็อกง่ายที่สุดนะครับ 4-5 ละ ดูมันจะไวนะครับ เฮ้ยอย่าวิ่งไปวิ่งมาดิ เรียบร้อย นี่แล้วเราก็ได้มาแล้ว ตัววางไข่มังกร นี่ ถ้าเกิดมันทำให้มันเลือดน้อยมันจะจับง่าย โอ้โหเกือบตาย เกือบ ขอรีเลือดให้เต็มก่อนแล้วเราไปส่งภารกิจดีกว่า โอเคได้เวลาส่ง quest คลิปเราก็จะจบแล้วแนวพ่อมด นี่ ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ มาทำ quest เล่นๆกันก็ ตอนนี้อาจจะยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่อาจจะต้องไปดูบนอวกาศนั่นเอง ก็ทำการปลดล็อก นี่เรียบร้อย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็มันยาวแล้ว ก็ฝากสมาชิกตัวใหม่นั่นเองก็คือน้องเดียโบนั่นเอง ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้มาใหม่ ถือว่า <laughs> ดีอยู่ถ้าเราขี่เอง ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ทำภารกิจ ส่วนเรื่องทะเลก็มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะเพราะว่าทำแค่ quest นะครับ ก็เดี๋ยว part หน้าอาจจะไปตีกบนะ ใช่อาจจะไปตีบอสกบ ก็ทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้ว่าบอสกบเป็นยังไงก็ ไว้ติดตามกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ ไปก่อนจะไป พาไปทัวร์หน่อยสิ ไปเลย ไปไปไป เฮ้ย โคตรเท่เลย มังกรอะไรเนี่ย